เอาเลยครับ
ครับ <coughs> วันนี้ชมรม จักรยานพะเยา 60 ได้นำสิ่งของนะเครื่อง ผลิตออกซิเจน แล้วก็แพมเพิร์สมามอบให้กับโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตุ่นนะครับ เพื่อมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งยังขาดปัจจัยด้านนี้มาก
ถ่ายรูปกินมุ่นเลย ไหนอะไรกี้ มันเป็นแนวมันนัก
เขาไปเอา โรงพยาบาลรพสต
ที่เหลือข้างนอกน่ะ เรื่องที่ต้องคิดนะเจ้า
ใจจากเพื่อนๆของพะเยา 60 เรานะครับ ถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแต่มากด้วยน้ำใจที่ล้นเปี่ยมด้วยน้ำใจนะครับ
หวยต้องคิดเด้อ เดี๋ยวมามอบใหม่มอบ
นี่มาทำบุญก็ถูกหวยอีกแล้ว ได้ทั้งหวยได้ทั้งบุญ
ก็ขอขอบคุณสมาชิกชมรมจักรยานพะเยา 60 ทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบ ผ้าอ้อมแล้วก็เครื่องช่วยเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับผู้ป่วยติดเตียงตำบลบ้านตุ่นนะครับ ในโอกาสหน้าคงจะได้รับความอนุเคราะห์จากทุกท่านอีกครับ ขอบคุณมากครับ
นิ่งๆนะคนสวยนิดหน่อยนิ่งๆก่อน